พี่กวางเจ้าซันนั่นมันหมู่บ้านผีซอมบี้นี่จะเข้าไปกันทำไม
ก็พวกพี่อ่ะจะมาทำ4วิธีหนีจากผีซอมบี้ในหมู่บ้านยังไงล่ะ
งั้นหนูไปด้วย
โอเคงั้นเราไปกันเลย
Okay.
พี่เราจะไปที่นั่นกันจริงๆเหรอที่นี่มีซอมบี้นะ
ใช่เราจะไปจริงๆแต่น้องต้องทำตัวเงียบๆนะครับ
วิธีที่หนึ่งทำตัวให้เงียบที่สุด
เงียบๆกันนะ ใช่น้องเห็นบ้างไหมผีซอมบี้ เงียบๆนะ แย่แล้วผีซอมบี้เห็นวิ่ง
วิธีที่สองคือวิ่งหนีไปที่สว่างเพราะผีซอมบี้กลัวแสงสว่าง
ว้า
Okay.
เฮ้ยผีมาแล้ว ทีที่สามทำตัวให้กลมกลืน
วิธีที่สี่คือกั้นหายใจ
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยแย่แล้วผีซอมบี้เห็น
ผีซอมบี้มาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆมีวิธีหนีผีซอมบี้แบบไหนบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกน้องเจ้าซันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
Okay.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ